เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ เหตุการณ์ที่ว่าเวลาที่คุยกับแฟนนะคะ เวลาที่บอกแฟนว่าอย่างโน้นนะอย่างนี้นะ อย่าทำอันนั้นอันนี้อย่าลงทุนอันนั้นอันนี้นะคะ อย่าไปทำอย่างนั้นเดี๋ยวคนไม่ให้ความนับถือเนี่ยนะคะ และแฟนของคุณนะคะ ไม่เคยเชื่อฟังคุณเลยนะคะ บอกอะไรก็ไม่ทำพูดอะไรก็ไม่ฟังนะคะ ให้คำแนะนำพูดอะไรไปก็ไม่ทำตามนะคะ ใครที่เป็นแบบนี้อยู่ใครที่รู้สึกแบบหงุดหงิดหัวใจไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างนี้นะคะ เม้นบอกครูคาร่าทีนะคะและก็มาเอาความรู้วิธีไปจัดการกับครูคาร่าต่อได้เลยค่ะ ก็คือ เวลาที่ เราบอกให้เขาทำอะไรนะคะ และเขาไม่ทำตามนะไม่เห็นชอบนะ และบางเคสนะคะ บางรายก็จะเถียงแฟนกลับมาอีก อะไรแบบอย่างนี้ทำให้ก่อเกิดการทะเลาะกันและไม่เข้าใจกันและก็ทะเลาะกันรุนแรงนะคะ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หมางใจกันไปอีกหลายๆวันหลายๆเดือนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะให้แก้แบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปบอกเขานะคะ การที่เราไปบอกเขาว่าต้องทำแบบนี้ อย่าทำแบบนั้น นะนั่นมันเป็นการเหมือนบอกหรือว่าการไปตอกย้ำในสิ่งที่เขาทำมาในอดีตมันผิดพลาดและมันเป็นความผิดของเขานะคะ ในสิ่งนี้นะคะ สิ่งที่คุณทำได้และคุณอยากให้เขาทำตามคำแนะนำของคุณ คือคุณจะต้องฟังเขาให้จบ ฟังด้วยความรู้สึกจากภายในนะคะ ฟังจากความรู้สึกภายในของเขาว่าเขาต้องการอะไรนะคะเขาอยากได้อะไร เขาอยากให้ได้รับคำแนะนำจากเราไหมนะคะ หรือเขาว่าแค่อยากให้เรารับฟังเฉยๆนะคะ เรารับฟัง เรื่องราวของแฟนของเราเนี่ยจากหัวใจนะคะไม่ใช่จากหูนะคะ แต่ถ้าเราฟังจากหูนะมันจะไม่ถูกใจและเราจะจับความรู้สึกคำพูด ความรู้สึกของแฟนของคุณไม่ได้นะคะ ตรงนี้ทำให้คุณเป็นผู้ฟัง ที่ไม่ดีและก็ให้เป็นผู้ปรึกษาที่ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ และยังเป็นบ่อเกิดความหมางใจกันไปอีกนะคะ ตรงนี้นะคะ เวลาที่แฟนคุณพูดอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่หรือมาปรึกษาเรื่องใด ๆ ก็แล้วแต่ให้ตั้งใจฟัง ฟังด้วยความรู้สึก ฟังด้วยความรู้สึกที่มันออกจากภายใน ไม่ใช่เอาแค่หูฟัง ว่าหูฟังแค่ถ้าเอาหูฟังมันจะฟังแล้วผ่าน คุณไม่ได้รับรู้ความรู้สึกของเขานะคะ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่คุณฟังแล้วคุณรับรู้ความรู้สึกของเขาได้ คุณจะรู้สึกว่าตัวของคุณน่ะ เป็นตัวแฟนของคุณคือเอาตัวคุณไปเป็นตัวของแฟนคุณเลยคุณจะเข้าใจความรู้สึกของเขาตรงนั้นว่าเขารู้สึกยังไงและทีเนี้ยอยากได้กำลังใจแบบไหนอยากได้คำปรึกษาแบบไหนนะคะอันนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นอยู่เม้นบอกครูพอลล่าหน่อยนะคะว่าเจอเหตุการณ์นี้อยู่เป็นแบบนี้อยู่และถ้าใครก็แล้วแต่มาเจอคลิปนี้แล้วนำคลิปนี้ไปแก้ไขแล้วเป็นยังไงได้ผลดีไหมนะคะบอกครูพอลล่าหน่อยนะจ๊ะครูพอลล่ารอผลลัพธ์อยู่นะจ๊ะทุกคนนะคะด้วยรักครูพอลล่าจ้า